โอชานายกรัฐมนตรีประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเตรียมพิจารณาสองประเด็นหลักครับก็คือการขอความเห็นชอบเสนอต่อคณะกรรมการมรดกโลกให้อุทยานแห่งชาติภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และการแก้ปัญหาภัยแล้งติดตามกับคุณอัชราโพสีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะคุณธีรเดชคะแต่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะคะว่ายังไม่เห็นคำสั่งแต่งตั้งนางสาวจิตภัทรนะคะอดีตกปปสขึ้นมาเป็นคณะทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ก่อนการเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ก็ระบุค่ะว่ายังไม่เห็นหนังสือคำสั่งแต่งตั้งนางสาวจิตภัทรกฤษฎากรอดีตแนวร่วมกลุ่มกปปส.เป็นคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ค่ะ ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็จะมีการรายงานผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจภายหลังมีมติอนุมัติหลักการฟื้นฟูรัฐวิสาหกิจสามแห่ง นอกจากนี้นะคะคาดการณ์ว่าจะมีการหารือถึงสถานการณ์ทางการเมืองหลังสนช.มีมติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีวาระพิจารณาโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่จะเสนอให้พิจารณาโครงการสร้างรายได้และพัฒนาเกษตรกรในชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งโดยจะของบประมาณนะคะไปดำเนินการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรในชุมชนค่ะ คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกขอความเห็นชอบคณะรัฐมนตรีเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมก็คืออุทยานแห่งชาติภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีต่อคณะกรรมการมรดกโลกเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมทั้งเสนอเมืองเชียงใหม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาเข้าอยู่ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นของการนำเสนอเป็นมรดกโลกด้วยค่ะ ขณะที่กระทรวงการคลังเองก็ขอลดหย่อนค่ารายปีภาษีโรงเรือนและที่ดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กระทรวงอุตสาหกรรมรายงานภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมถึงแนวโน้มอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยค่ะ ค่ะขณะที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็จะเสนอให้ที่ประชุมนะคะอนุมัติให้วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะเป็นวันหยุดราชการเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวันนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวค่ะซึ่งก็จะทำให้มีวันหยุดเพิ่มขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมจนไปถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณอัชราครับ